เศร้าเอาใหม่ คณะคณะเบลคณะขวัญเสีย คณะขวัญเสียการดนตรี สวัสดี แม่ยกพ่อยก ท่านไหนที่สกปรก สกปรก ค่อยเข้ามาใหม่ แต่ถ้าสะอาดแล้วก็เข้ามาได้ ฉันพร้อมร้องเพลงให้ ทุกท่านฟังเอ่ย ไปอาบน้ำ โอ้ย ฉันปวดหัวมากนะ อาบน้ำก่อนเด้อ คณะเสียงไหล คณะลิเกเสียงไหลเพชรคู่ฟ้า เสียงไหลเพชรคู่ฟ้ามาแน่ยังไงก็มาแน่ พี่โหนดมาแล้ว ขอพระจัดสรรความเป็นจริงด้วยเทินขอพระจัดสรรความเป็นจริงที่เกิดขึ้นด้วยเทิน
ฉันรักคุณจากมาเลเซียขอบคุณครับ I love I love you เอฟ ซี มาเลเซีย นี่เป็นไง อ่า บอกภาษากลาง ไม่ได้ไปแย่งไมค์ผมนะ เจอผมแน่ ให้ลองแท่นกูเบิดงานเลยล่ะไปงานไม่อยากลองแห้ง ลองให้ลองเบิดงานเลย อืมเจอกันจ้า เจอกันจ้า